อืมนี่มันสถานะอะไรเนี่ยสถานะฝนตกใหม่ Tropical Rain ครับโอ้ <laughs> มันคืออะไรเนี่ย Dance ก็คือเจ้าตัว Dance นะครับขอบคุณมากเลยนะเจ้าตัว Dance เพิ่มมาคูณสี่มั้งโอเค อ่ะสวัสดีทุกคนดู <laughs> ใครสังเกตก็น่าจะเห็นนะครับที่ตัวอะไรเนี่ย Attack on Titan นะ Attack on Titan ล่างเหรอล่างนก Toucan โอ้ ขอบคุณร้านบิวปกรณ์ด้วยนะครับผมบอกไว้เลยนะร้านบิวปกรณ์เนี่ยเจ้า Toucan นะครับตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฝากนิดนึงนะไปซื้อได้เลยปลอดภัยหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นี่ครับผม <laughs> คุณบิวเขาให้ผมมาแบบนี้เลย <laughs> อยากบนบนบนอยู่ว่าเออเจ้าตัว Toucan เนี่ยยิ่งตัวใหญ่ใช่ไหมความสามารถเขาเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นแบบมหาศาลเลยนะทุกคนซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่านะครับไอ้นี่คือเจ้าตัวเล็กนะครับตัวเล็กอายุสิบสี่ขวบตัวเล็กอายุสิบสี่ขวบคูณ หนึ่งจุดหกสอง นะครับมาดู <laughs> น้องโตใหญ่ ใหญ่กว่าห้าเท่านะครับอายุสี่กิโลนี่ยี่สิบสองกิโลครับอายุยี่สิบขวบนะครับอายุไม่เยอะมากเดี๋ยวต้องไปฟาร์มอายุไข่เขานะครับอายุยี่สิบขวบยี่สิบสองขวบ ใช่ครับคูณสี่ <laughs> คูณสี่ โอ้โห <laughs> คือได้พูดตรงๆนะคือเขาคูณสี่เขาเปรียบเสมือนว่าเขามี Toucan อยู่ในตัวเขาเนี่ยประมาณ สองตัวครึ่ง <laughs> คือเอาง่ายๆถ้าใส่ครบแปดตัวนะและแปดตัวนั้นนะเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะจะถือว่า Toucan เนี่ยอยู่ในสวนเรานะครับยี่สิบตัวใช่ครับฟังไม่ผิดยี่สิบตัว <laughs> และถ้าสมมติเปรียบเทียบแบบอ่ะบอร์ดไม่ใช่บอร์ดเขาเรียกว่าสนามของเรานะตอนนี้เนี่ยคูณตัวละ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมถ้าเลเวลเขาตัวละเจ็ดสิบห้าเลเวลละหนึ่งร้อยผมไม่รู้นะเวลตันเจ็ดสิบห้าหรือหนึ่งร้อยเขาน่าจะโกงขึ้นแบบคูณสามแน่นอนครับอันนี้คือใหญ่แล้วใช่ไหมอันนี้คือใหญ่ใหญ่แบบนก Toucan แปดตัวถ้าผมทำเวลตันแล้วก็นก Toucan ใหญ่หมดเนี่ยเขาเปรียบเสมือนมี Toucan นะครับอยู่ในสนามประมาณหกสิบตัวถึงแปดสิบตัวครับ <laughs> คือถ้าสมมติมันเป็นตัวใหญ่มันจะเก่งขึ้นมาประมาณสิบเท่าอ่ะทุกคนโอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ก็คือโกงกว่าตัวเล็กสามเท่าแถมถ้ามีตัวใหญ่ทั้งสนามเนี่ยก็โกงมากๆนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะโตขึ้นกว่านี้อีกประมาณโอ้โหผมไม่รู้เลยอ่ะคือเต็มแมปแน่นอนอ่ะโอ้โหไม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวผมขอแยกไปฟาร์มเลเวลก่อนโอเคไหมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องโตใหญ่กันนะครับว่าเขาจะเก่งกว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยสลับไปแค่ตัวเดียวนะครับเขาจะน้ำหนักเพิ่มมาเท่าไหร่ซึ่งเจ้าคลิปก่อนก็คือดูกันเรียบร้อยเนาะแต่ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็คืออันใหม่ที่งอกออกมาเลยนะนี่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ <laughs> นะครับซึ่งผมมีเทคนิครับอีกอันหนึ่งนะผมเนี่ยไปเจอเจอเมื่อกี้กดไปกดมานะครับซนมือเล็กน้อยนี่คือเจ้าแว่นขยายนะครับซึ่งแว่นขยายเนี่ยสามารถดูราคาได้แล้วก็ผมว่าเอ๊ะมันเพิ่งโตเราดูได้ไหมดูได้เหมือนกันครับ <laughs> คือเราดูได้ยันเปอร์เซ็นต์ระหว่างโตเลยทุกคนดูนี่คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหมันมันดีมากเลยนะคือเราสามารถดูว่าเอ๊ะเราจะเก็บเขาได้ตอนไหนคือถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเก็บได้เลยนะครับแต่ว่านี่คือเจ็ดสิบห้าผมก็กดคลิกเล่นๆไปนะตอนระหว่างเขาโตก็กดคลิกได้นะครับซึ่งผมเนี่ยสามารถนะครับผมสามารถรู้น้ำหนักก่อนที่เขาจะโตได้ด้วยนะครับ <laughs> มามาเดี๋ยวผมมาดูมาดูเทคนิคของผมกันมาห้าสิบเจ็ดล้านนะครับจำเลขเอาอ่าอันนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเปิดมาเลยครับเปิดไปเลยครับ <laughs> เปิดเจ้า Calculate นะครับ Grow a Garden Calculator นั่นเองนะครับก็คือเจ้าเครื่องคิดเลข Grow a Garden เราต้องเลือกก่อนนะครับเลือกเลือกเลือกทำไมต้องมีรอเรือเลือกเลือกเออเลือกลอลิงแล้วก็เรานะครับอยากรู้ใช่ไหมอ่าน้ำหนักเท่าไหร่ตัวเลขนะครับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดล้านสามแสนสักอ่ะสองร้อยห้าสิบกิโล อ่า <laughs> ใหญ่กว่าสองร้อยห้าสิบกิโลเพราะนี่คือสิบสามล้านนะครับให้ได้กับเท่ากับเอ่อเจ้าตัวเลขเมื่อกี้อ่านี้เยอะไปนะครับเราก็จะ เราก็จะสามารถนะครับคำนวณตัวเลขคร่าวๆนะครับห้าสิบสี่อันนี้ห้าสิบเจ็ดก็น่าจะประมาณสองร้อยเก้าสิบสามกิโลสองร้อยเก้าสิบสามกิโลห้าสิบเก้าล้านห้าสิบเจ็ดล้านสองร้อยแปดสิบห้ากิโลโอเคใกล้เคียงกันแล้ว สองร้อยแปดสิบแปดกิโล สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าอ่าใช่ครับเจ้าตัวนี้ น้ำหนักโดยประมาณสองร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลทุกคนเชื่อผมไหม <laughs> ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับอันนี้คือเทคนิคที่ผมเจอแล้วก็เอามาดัดแปลงนะเพื่อความไวถามว่ามันไวยังไงใช่ไหมเมื่อเรารู้นะครับว่ากิโลเนี้ยมันอยู่แค่สองร้อยกิโลไม่พอใจครับตัดทิ้งไปได้เลยให้เขาโตวันใหม่ได้เลยนะครับอันนี้คือเพิ่มความไวเนาะเมื่อเราแบบเอออยากให้ไปสุดแล้วก็เราสามารถคำนวณเข้าเอ่ออนาคตได้อีกนะว่า <laughs> ถ้าติดทั้งหมดเนี่ยมีอะไรแบบเขาเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมคำนวณในอนาคตเลยนะคือเทคนิคของผมเนี่ยมันโกงแบบนี้เลยนะมันขี้โกงมากมันไวมากๆนะครับราคาเบ็ดเสร็จนะครับสาม ล้านล้านครับผม <laughs> เรียกได้ว่านะสามล้านล้านเจ้าแคนดี้อ่ะยังสู้แคนดี้ไม่ได้นะครับเพราะอันนี้แค่สองร้อยกว่ากิโลอ่านี่คือรู้อนาคตเนาะโอเคเทคนิคผมประมาณนี้เอาละเก้าสิบสามเดี๋ยวผมจะเอานี้ออกแล้วเดี๋ยวให้โตสักรอบดูนะครับแล้วก็วัดกับครั้งก่อนดูด้วยครั้งก่อนเนี่ยสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบแปดกิโลนะถ้าจะไม่ผิดนี่ครับโอเคเนี่ยเห็นไหมใหญ่สู้ไม่ได้ครับผมเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะย้ำเลยนะครับคือเปลี่ยนเจ้านก Toucan ตัวเล็กเนี่ยให้เป็นตัวใหญ่ <laughs> มันใหญ่ขึ้นจริงครับ แต่ว่านะ เออ ก็ ก็เจ้าตัวใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ ราคาแพงมากๆนะครับในตลาด ตอนนี้คือ เอ่อ หนึ่งพัน บวกบวกนะ <laughs> ร้านบิวปกรณ์นี่คือพี่บิวแกก็หามาให้ผมได้นะ <laughs> จนได้นะครับ อ่า โอเค โอเค หนึ่งร้อยละ รอ รอ รอเก็บได้เลย มาดูซิว่าจะเท่ากับที่ผมคำนวณไหม สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล ผมดูล่วงหน้านะครับ ดูอนาคตเลย ปั๊บ แล้วก็มาดู สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลจริงๆครับ <laughs> เป็นไง เป็นไงเทคนิคผมนะครับ โอเคอะรอผลต่อไปครับ รอผลต่อไป อ๋ออ๋ออ๋อบางคนอาจจะแบบเทพแห่งการ Grow a Garden แล้วก็ถามว่า เอ๊ะ เจ้า Horny Gases มันหายไปไหนใช่ไหม ก็คือเมื่อกี้ผมออกเกมครับ เผลอออกเกม แล้วก็รอบนี้เนี่ยผมแปะทุกสปริงเกอร์แล้วก็ขุดออกนอกเป็น bug สปริงเกอร์เหมือนเดิมนะครับ เป็น bug ทุกสปริงเกอร์ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เจ้า Horny Gases เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจเข้าหลักสำรองและ Horny Gases เขาไม่ได้ทำให้ใหญ่ขึ้นนะ เออ ก็เลยไม่ได้เอามา แต่ว่าก็ยังติดทุกสปริงเกอร์นะครับอันนี้ โอเค ประมาณนั้น อ่ะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด อ่ะ ดูซิวันนี้จะมาสัก สามร้อย ได้ไหม แป๊บนึง ต้องดูหน่อยนะว่านก Toucan เนี่ยเนี่ยเขาหิวข้าวเขา <laughs> เขาหิวข้าว ต้องป้อนข้าว ต้องป้อนข้าว คือนกตัวอื่นไม่ป้อนนะ <laughs> Toucan นี่ให้ให้เป็นพิเศษนะครับ น้องต้องกินข้าวเยอะๆนะ น้องจะได้ทำให้ผลโต อ่ะ ดูซิว่ารอบต่อไปจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ เท่าเดิมไหม อันนี้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ อีกสักรอบหนึ่งนะ อืม แล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ที่จะเป็นผลใหญ่ ซึ่งผลใหญ่เนี่ยคูณห้านะ ก็มาเป็นพันกิโลได้นะครับ คูณไม่ไม่ถึงคูณห้า คูณสี่ได้มั้ง คูณสามนะครับ ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับ <laughs> อันนั้นคือใหญ่มากเลยนะ นะครับ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโล โอเค อันนี้ไม่น่าจะใช่อันใหญ่ เราใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับ เอาเจ้า Magnify เอา Magnify มา Magnifying เช็คราคา สามสิบ ล้านเนี่ย โอ้ โอ้ยนี่ไม่พอใจเลย เล็กมาก ไป <laughs> ไปเกิดใหม่อ่ะประมาณนี้เห็นไหมทุกคน มันไวขึ้นมากๆนะ เทคนิคของเจ้าแว่นตา แว่นตาดูว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็มารีวิว <laughs> มารีวิวเจ้าเจ้า Toucan ยักษ์นะครับ อือหือโอ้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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ แค่ถ่ายรูปเอง Toucan อ่าประมาณนี้นะครับ อีกสักผลไหมอ่าอ่าอ่าอีกสักผลสองผลนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิน ห้าสิบแปด ล้านไหม แล้วก็น้ำหนักจะเกินหรือเปล่านะครับ สัก สามร้อยโลไปนะคลิปนี้ <laughs> ก่อนที่ผมนะครับ จะพาน้องๆนะเข้านอน เข้านอนไปฟาร์มเลเวลแบบฉ่ำๆนะครับ ทั้งวันเลย มาเร็วมาเร็ว สามร้อยกิโล มาเถอะ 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 จะได้ให้น้องไปนอน จะได้ไปเก็บเลเวลต่อ เลเวล โอ้โหเวล ยี่สิบสามนะครับ ต้นคลิปเขาคูณเท่าไหร่นะ เขาคูณเพิ่มนะ ทุกคนลองย้อนกลับไปต้นคลิปดู อันนี้คือ สี่จุดสามแปด แล้วนะ <laughs> คือเพิ่มแล้วนะ เออ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้จริงๆ ทุกคนขี้โกงมากตัวนี้ โอเค อันต่อไปมาแล้วครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ โอ้ เจ็ดสิบ <laughs> โอ้ เจ็ดสิบแปดล้านโอ้โหน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยโอเคผมจะไม่ดู spoil นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันไหมโอ้โห น้ำหนักโหดมากครับเอาโอเคโอเคมารอเขาโตนะอือนี่อะไรเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ยิ่งอยู่แต่มันมันดูโอ้โหแล้วดูนกยักษ์อยู่วันนี้ ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่นะครับนะฮะเดี๋ยวรอสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูสิ จะใหญ่สักแค่ไหนโอเคตอนนี้นะครับแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันคือคือเจ้าตัวเล็กเนี่ยคืออยู่ด้านล่างเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยนอนสบายกว่าเพื่อนเลยเนี่ยเฮ้ยไปนอนข้างล่างกับเพื่อนเพื่อนสิอือหือสบายกว่าเพื่อนไม่ได้ลงนานแล้วนะ ไม่ได้ลงตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้แปดสิบก็คือนอนข้างบนสบายเลยดูความยาวครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดอ่าโอเคเรียบร้อย นี่คือโตเต็มวัยนะครับโอ้โห Toucan ชอบมากเจ้า Toucan ยักษ์ชอบมากๆนะครับอ่ะมาครับทุกคนลองทายกันหน่อยสิอย่าเพิ่งดู spoil นะครับทุกคนตอนนี้ลงไปพิมพ์ดูซิว่ากี่ร้อยโลเดี๋ยวผมทายด้วยนะครับผมคิดว่านะเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบสี่ อันนี้ไม่ได้ขี้โกงเลยนะเออเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เลขสองสาม สามร้อยสามสิบห้าครับเอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะอีกสักต้นไหมอีกสักต้นไหมปุ๊บแป๊บเดียวโตแล้วครับเมื่อกี้อันนี้เท่าไหร่ ได้รออีกแล้วครับ แปดสิบสองล้านใครจะไม่รอล่ะเอ๊ะหนูชอบจังเลยโอ้มันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าเดิมอีกโอ้ชอบมากอืมผมก็ชอบครับ ไม่ใช่เจ้าชอบอย่างเดียวนะน้อง Toucan ผมก็ชอบครับ บอกเลยว่ารวยครับรวยชอบมากด้วย อยากรวยมานานแล้วอืมโอเคผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งลองทายสิกี่กิโลรอบนี้สามร้อยห้าสิบอ่ะ ผมให้สุดแค่นี้อ่ะพอแล้วนะเดี๋ยวไปพาพาน้องไปฟาร์มเวลแล้วนะครับบะโอ้โหสามร้อยสี่สิบสามกิโลครับ แปดสิบล้านใช่ไหมเฮ้ยแปดสิบล้านนี่มันแพง เฮ้ยอันนี้มันแพงกว่า candy ของผมอันเก่าอีกแล้วนะ อันอันอันสองสองล้านล้านอ่ะอันนี้นี่ถ้าติดทั้งหมดเนี่ยไปสองล้านล้านได้ชิวๆนะครับ อ่าโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่แน่นอนนะครับเจ้าเจ้า Toucan นะครับฟาร์มเวลแล้วก็ไปหาตัวใหญ่มาเพิ่มนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ